ทางนี้กันแนนทางพุ่นกับเขามาว่าได้อะยับเข้ามาทางพี่อย่าไปอยู่ไกลหลายบัดหาวาดดวดไล่สีบ่เข็นเดินละแม่ยกสองนี่เว้าเนียนิดหน่อยนอตาเพิ่นเจ้าภาพศรัทธาเพิ่นทำบุญแจกใจบ่แม่นของง่ายๆเสียสละปัจจัยเกิดศรัทธาเลื่อมใสอีหลีคักแน่มีศรัทธากล้าแก่พร้อมญาติทุกคน ตั้งใจมาทำกองกุศลตามคำสอนสั่งพี่น้องมากันลังมาเต่ามาโฮมอบตไฝอบตไฝ ทีมงานทีมงาน เอิ้นน้องใส่หมอหนึ่งอยู่ใส่ละอบตไฝ เสียโตโตเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเอิ้นน้องใส่หมอหนึ่งเดี๋ยวน้องนุงจัดให้
ขันเพิ่นมาเถอะนะให้ข่อยประกาศนำแม่เด้อพอได้ค่าน้ำมันรถ
ผู้ใดประกาศก็บ่คือหมอลำเพิ่นว่าให้หมอลำประกาศผู้เดียว โอ้ ละน้อง ฮานวนเอ๋ย เอาละมือนี้เจ้าศรัทธาเอาบุญสั่งกัวพวกคุณแม่คุณพ่อได้สั่งน้ำทำบุญได้สละตนทุนปัจจัยหลายบาทป้องกันด้วยพวกญาติพี่น้องวงศามีมากหน้าหลายตาพร้อมฝูงพร้อมหมู่จังหมอลำหนึ่งคู่ย่างสื่อเสียงดังประจักษ์ให้คนฟังเสียงนั้นกันมวลสละสับไหลส่วนละทุกอย่างปัจจัยทั้งข้างนอกข้างในด้วยความเป็นห่วงเพื่อละให้มนจากวงวัฏฏะสงสารเพื่อให้ไปปฏิบัติปัดทางสางกอมีศรัทธาตั้งตัวเลื่อมใสใจจริงบอกละว่าใช่หรือยิ่งศรัทธาเจ้าภาพมือดีผมขอกราบน้อมบรรทาพอได้เอิ้นผมมาเสียนั้นซอยหมู่พร้อมตันหลอดถึงโคถึงยิ่งถึงไส้จ้างมือนี่และก็จ้างอย่างไหลศรัทธากาแก่จ้างหมอลำสารเนเลี้ยงแขกคนสารเนเรื่องปัจจัยทายทานสารเนทั้งแม่นเบิดหลายเพิ่นบ่เสียได้เป็นท่านบ่ยมผลพันลาสินทานสินำไปเป็นห้องละกลมเดี่ยมเทียมตัวบ่ให้มืดให้มัวเศร้าหมองจากอย่างตลอดทอดย่ำยางย่ำนั่งย่ำยืนย่ำกลางคำกลางคืนให้แกงตามาเศร้ามาเศร้าสิบ่ได้โศกเศร้าโศกเศร้าละหอนตกอกใจบ่มาเลื่อมภาษาทำทานสางกอพวกคุณแม่คุณพ่อคุณป้าคุณลุงทางกำนันไฟกำนี่เอาอาน้องนุ่งอยู่น้ำกันหอดนุ่งก็จะเผาเมื่อนอนพอประสาทขบอนของเฮาเนี่ยแน่แม่นสีอามสีแห่หอบหิวน้ำหลังเอาไปจูดเอาไปฝังเดียกบอนกับศาสตร์จังว่าศาสตร์กับหมอนของเฮาอยู่แล้วดังกับแขวคิ้วข้างหางตาเรียกว่าแขนกับขาได้เบื่อหนังทุกอย่างอันมวนนี่อยู่น้ำเฮากะสร้างไม่ใช่ของจริงบ่ละว่าใช่หรือยิ่งเท่านุ่มหรือแก่เฮ้ยได้ยินบ่ละแม่ภาษาสดาบ่ได้เทศนาสอนคนวัดหมู่ว่าคนเฮาเกิดอยู่ในวัฏวนเพียงแต่ว่าเปลี่ยนคนตัวตนสมมุติทรัพย์จริงของทุกข์ขุดแรงเกิดตัณหาไปแล้วก็หมดราคาอย่าจะแพ่งมันไว้ บันใบไม่ตาไฟสินใบจูจีเผาล้นตลอดหอดตัวตัวละคนเฮาเจ้าไข่เมื่อเชียดใจเฮาหมอยสิมัดดับขันบ่ได้พอสิบบัลละเป็นดินเป็นปุ่นไปจูดไม่จนมุนเป็นทานเป็นเป่าเพราะฉะนั้นคนเฮาสิมีอย่างเดือนแน่ไปสัสวรรค์ตั้งแต่วิญญาณจิตใจไปหน้าโลกกะแม่นไปตะวิญญาณคือกระปอยสังขารบูดเนารูปร่างหางผาไว้แห้งให้กาญาติกันเย็นอยู่เป็นจังสันเดอมูละพี่น้องปองตายก่อนพวกเขาเสียตายก่อนพวกเขาเสียตายให้ทำทานไว้เนี่ยอย่าเราจะเห็นตั้งแต่ความโลภความโลภไอ้ผ้ากันตั้งโตจำศีลฟังเทศฟังเทศก็สิดับกิเลสดับกิเลสล่าขะตัณหาไปเป็นเทวดาอยู่สวรรค์ย้อนย้อน วัดเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งเงินเพได้ของวัดของว่าเสือสุราลาบว่าเครื่องหนึ่ง แบ่งแบ่งแบ่งใบ แบ่งแบ่งแบ่งใบวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่ง เครื่องเครื่องเครื่องหนึ่ง เออเอาเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้การกินการทานเพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่แหกออกได้คือไม่พาอ่างคือจังมื้อนี้พี่น้องเฮาชาวเห็นลาดได้ร่วมใจกันเอ่อเฮ็ดบุญมหากฐินสามัคคีขึ้นมาครั้งมื้อนี้เอ่อถือว่าเป็นพลาอานิสงส์หลายพี่น้องบุญมหากฐินนี่บ่แม่นว่าสิเฮ็ดขึ้นได้ง่ายๆเอ่อรวบรวมเวลากะเตรียมดนเอ่อเอิ้นพี่เอิ้นน้องเบิ่งเวลาเวลาแล้วได้มือนี้ละเป็นมือสันวันดีมือเลิกดีก็จังได้จัดขึ้นมามือนี้เพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณขอบคุณพี่น้องเจ้าศรัทธาทุกๆท่านเด้อเพิ่นว่าสร้างหยังบ่ทอสร้างนำทำบุญคุณหยังบ่ทอคุณพ่อคุณแม่แก่หยังบ่ทอแก่วัดแก่ว่าป่าหยังบ่ทอป่าหน้าที่บาทขาดหยังบ่ทอขาดศีลธรรม แล้วเพิ่นว่าจำหยังบ่ทอจำศีลกินหยังบ่ทอกินเขาเท่าอีหยังบ่ทอเท่าอายุสังขาร แล้วเพิ่นว่าท่านหยังบ่ทอท่านเมียท่านลูกปลูกหยังบ่ทอปลูกโพโตหยังบ่ทอโตสร้างสร้างหยังบ่ทอสร้างนำบ่ก่อหยังบ่ทอก่อศาลาแล้วเพิ่นว่าข้าอีหยังบ่ทอข้าความทุกโศกเศร้า เข้าบันไดบ่ทอ เข้า สู่ปรินิพพาน แม่ผู้ฟังลำเอ้ยก่อนคนเฮาสิเข้าสู่ปรินิพพานใดนั้น เอาเดี๋ยวสิจัดให้ได้อายเด้อแม่นเว้าบ่รู้เรื่องกะที่ฟังหูเรื่องอยู่ดอก
ดูมาเบิ่งเอาก็ได้ดอก
เพราะฉะนั้นแล้วองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นจังตรัสไว้ว่าให้เช่าพุทธมามักกะนี่หกจักกินจักทานเพิ่นมาคนเฮานี่สังขารเป็นของบ่เที่ยงแท้แน่นอนเกิดมาแล้วสิบปีอาบน้ำบ่หนาวเศร้าปีเล่นเสาบ่เบื่อสามสิบปีนอนหูเมื่อก่อนไก่สี่สิบปีไปให้กับปวดขาห้าสิบปีไปหน้ากับปวดแข้งหกสิบปีเป่าคุยกับบ่ดังเจ็ดสิบปีตีละครั้งกับบ่ม้วนแปดสิบปีความหนวกนวลเข้ามาหูเก้าสิบปีลูกหลานมาดูพันผ้ากันให้ต่อร้อยปีเขามาเห็นแดดพันมาไฟสิไหมบ้านไม่เมืองร้อยสิบปีเขามาไข่บ่ไข่กับพ่อตายร้อยเศร้าปีเขามาตายบ่ตายกับพ่อทิมเพราะฉะนั้นคนเฮาแล้วเฮ็ดคุณงามความดีไว้หลายๆอีพ่ออีแม่เฮาเฮ็ดความดีไว้มากมากเฮาอยากขึ้นสวรรค์กับบ่ยากสร้างไว้โลดพี่น้องบ่เสียทิม แม่นเป้าศูนย์บ่เสียทิมแม่นเป้าศูนย์เด้อคุณยายเอ้ยเอ้ยเอ้ยน้อง ละละ อันนี้เบาเลี้ยงสังขารสังขารของคนเฮามันบ่เทียงแท้แน่นอนขันเบิ่งใส่ทางโลกแล้วผู้สาวเสือขาวผู้สาวเสือลายเป็นตาอ่อนซ่อน ได้ถิ่มตั้งแต่ถิ่นกระโปรงกับล่องเท่าไว้อันมูนี่มีตะมองเป็นตาอยู่ตะขินเบิดที่เท่าแต่ว่าขันเบาใส่ทั้งถ้ำวตีเมียนางอยู่นี่ล้วนแล้วมีตั้งแต่กองขี่จังไดว่าจังสั่นวตีว่าแม่นเบาทั่วที่ทั่วแดนเด้อ่าเลี้ยวอยู่นี่นั่งฟังร้องฟังล่ำอยู่นี่มีตั้งแต่ขี่เบิดจังไดว่าจังสั่นวตีหมอแค้น
ขันว่าจังสันละ ซุ่มยางย่ายางดูเด้อระวังเหยียบขี่เด้อ
อันนี้เพิ่นเปรียบเปยตัวจังซี่อยู่เทิงหัวจังซี่เอิ้นว่าขี่หัวอยู่น้ำดังเอิ้นว่าขี่ดังอยู่น้ำปากเอิ้นว่าขี่แขวอยู่น้ำคอเอิ้นว่าขี่ไข่อยู่น้ำใสเอิ้นว่าขี่เพียอยู่บันไดเอิ้นขี่บันหันอยู่บันไดเอิ้นขี่บันหันอยู่น้ำหูเอิ้นว่าขี่หูอยู่น้ำตาเอิ้นว่าขี่ตาอยู่ไตงามขาขี่หยังหมอแคน
ให้ข่อยบ้าบ่ อย่าว่าข่อยหยาบข่อยค่ายดิ ขี้หี ข่อยเป็นคนตรงตรงๆตัวข่อยบ่อ่อนบ่อ่อนนี่
ปางสั้นทีละไต่งามขาเอิ้นว่าขี่ยังก่อน
ขี้หี
ขี่ เอาเงินก่อน ขอบคุณครับแม่ ครับ
โอ้ยฟาดข่อยอยู่ดอก
อีหยังก่อนแม่เพลงยังก่อน
โอ้ยบ้านบัก
คือหอดควมเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวเป็นไม้ เจ้างามป่านว่านางอายอายก็ได้ชายาผาแด ไทยบ้านว่าเหมาะสมเป็นเสียนสองตอนอ่อนเชียให้แต่ง เพิ่นอยากเห็นเฮาหักเฮาแพงเบิ่งแยงจนหอดฟังฟ้า ก็หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานแล้ววันเวลา เหตุให้หักเฮาห่างป่า โชคชะตาพัดพาจาง ข่าวว่าน้องนางอายมีคนป้อนไข่ได้เข้าพาควัน จนมีลูกมีเต้านำกัน อายนั้นจำต้องเหตุใจ เมื่อบุญบังไฟ อายยังจำได้อยู่ริมหนองหาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางอาย ด้วยสัญญา เสียบ่ให้ลมคือน้องหันใหญ่ อีกจักสาผาแดงนางไอ สิฮักกันไป บ่วายสายแดง คือหอดคือเก่าแม้หักสองเฮาสิสุดทางฝัน ใจอายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้เป็นแฟน อายสิจุดบังไฟ แล้วฝากคำไปบอกพญาแทนว่าผาแดงยังมันยังแก่นรอต่อสายเนน นางอายของอาย เมื่อบุญบังไฟ อายยังจำได้อยู่ริมหนองหา เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางอาย ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่ อีกจักสาผาแดงนางไอสิหากันไปบ่วายสายแน่ คือทอดคือเก่าแม้หักสองเฮาสิสุดทางฝัน ใจอายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้เป็นแฟน อายสิจุดบังไฟแล้วฝากคำไปบอกพญาแท้ ว่าผาแดงยังมันยังแก่นรอต่อสายเนนนางไอของอายศาสตร์นี้ขาดคู่ห่วมใจสิทาศาสตร์ใหม่ นางไอ ของอาย เอาเจ้าเงา ไอพี่จันนักดนตรี เด็กเดินยืนมือเขามาพ่อปานนี่โอละนออย่าเป่าเว้าหันเจ้าเงาใส่ เอิ้นน้องใส่หมอหนึ่งแล้วก็ ฮักสาวเถ่า เดี๋ยวจัดให้สู้ฟังเด้อไอ้ายเด้อ ลงมักเมียเขานำของอบตไฟเนาะครับผม ขอบคุณครับ